สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมาเรียนรู้ Excel เบื้องต้นกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคำสั่งสำหรับวันนี้นะครับก็คือตัว RAND and RANDBETWEEN นะครับ เอาไว้ทำอะไร RAND and RANDBETWEEN ก็เอาไว้เวลาที่เราต้องการให้ Excel สุ่มค่าใด ๆ ออกมานะครับ บางอย่างเราต้องการยกตัวอย่างออกมาแล้วอยากให้ random ค่าออกมานั่นเองนะครับ ทีนี้สูตรก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็คือตัว RAND นะครับ ตัวที่ 2 ก็เป็น RANDBETWEEN นะครับ แตกต่างกันยังไงใช้ยังไงนะครับ มาดูกัน ตัว RAND เนี่ยนะครับก็ง่ายๆนะครับ พิมพ์ RAND นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บปิดวงเล็บเท่านั้นเองนะครับ สิ่งที่ออกมาสำหรับ RAND เนี่ยมันจะกลายเป็นจุดทศนิยมนะครับ ค่าจะออกมาระหว่าง 0 ถึง 1 นะครับ ลองดูเลยก็ได้นะครับ RAND นะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บ ค่ามันก็จะออกมาระหว่าง 0 ถึง 1 นะครับนี่ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เวลาเอาไปใช้ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ยังไงนะครับ อาจจะเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ หรือเอาไปคูณกับอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นทศนิยมที่เยอะพอสมควรนะครับ เพราะนั้นก็ต้องระวังเหมือนกันว่า ถ้าเอาไปคูณเลขต่างๆ แล้วก็อาจจะต้องมันอาจจะไม่เป็นจำนวนเต็มก็ได้นะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับก็คือตัว RANDBETWEEN นะครับ RANDBETWEEN เป็นยังไงนะครับ RANDBETWEEN เนี่ยในโครงสร้างสูตรก็คือว่าหลังจากเราพิมพ์ไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีตัว ค่าต่ำสุดและค่าสูงสุดที่ต้อง input เข้าไปด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะคำนวณออกมาเป็นจำนวนเต็มนะครับ ระหว่างค่าต่ำสุดกับสูงสุดที่เราใส่เข้าไปนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ RANDBETWEEN นะครับ สมมุติว่าผมต่ำสุดเป็น 20 นะครับ แล้วก็สูงสุดเป็น 1,000 นะครับ เวลาวางปุ๊บจะเห็นได้ว่าค่าเนี่ยมันออกอยู่ระหว่าง 20 กับ 1,000 นะครับลากไปให้ดูนะครับ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือว่าทุกครั้งที่ผม Copy นะครับหรือเพจลากอะไรก็ตามเนี่ย ทุกตัวที่สั่ง RAND หรือว่า RANDBETWEEN ไว้เนี่ยมันจะถูก recalculate ใหม่นะครับอีกวิธีหนึ่งที่จะ recalculate ก็คือไปที่ formula นะครับตัวนี้มันจะมีปุ่มที่ชื่อว่า calculate now นะครับพอยิ่งทุกครั้งที่กดมันก็จะ random ใหม่ทุกครั้งนะครับตรงนี้เป็นข้อดีและข้อเสียด้วยนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเลยก็คือว่า เวลาเรามีสูตรแบบนี้เยอะๆในชีตนะครับ มันทำให้โหลด performance ของ Excel มันทำให้ Excel ช้าเหมือนกัน มันจะไปกิน RAM ในการคำนวณค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดตัวนี้ยิ่งเรามี ข้อมูลที่ random เยอะเท่าไหร่นะครับ ทุกครั้งที่ copy paste หรือว่า input อะไรเนี่ย มันจะไปกิน performance เครื่องข้างหลังค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะนั้น ตรงนี้ต้องระวังไว้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จแล้วบางทีเราอาจจะ copy แล้วก็ paste value ไว้ก็ได้นะครับ เพื่อลดการคำนวณแบบนี้ให้น้อยที่สุดนะครับอ่ะทีนี้มาดูว่าธรรมดาผมใช้ ตัว ส่วนใหญ่ผมจะใช้ RANDBETWEEN นะครับ RANDBETWEEN ใช้ยังไงบ้างนะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ ผมมีตารางข้างล่างนี้นะครับ ในตารางข้างล่างนี้ ผมจะ ต้องการจะสุ่มนะครับ ตารางตัวอย่างนี้นะครับ มีสินค้าอยู่ A ถึง F เนี่ยนะครับ ใน A ถึง F เนี่ยเราจะมี เราอยากจะสุ่มจำนวน แล้วก็ราคาแล้วก็ออกมาเป็นจำนวนเงินนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยผมจะกำหนดว่า min max ไว้ข้างบนหัวนี้นะครับ ในกรณีที่บางทีเรากำหนดแล้วเราอยากจะเปลี่ยนแปลงได้ เราไม่ได้ ใส่ลงไปในสูตรเหมือนแบบนี้เลยนะครับ โอเค ผมก็จะทำแบบนี้นะครับ ผมว่า จำนวนเนี่ยผมอยู่ระหว่าง 1 นะครับ ถึง 10 ละกันนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ 500 นะครับ ถึง 2,000 นะครับ เสร็จปุ๊บตอนเราผมพิมพ์ RANDBETWEEN เนี่ยนะครับ ผมก็จะมาบอกว่าเวลากด bottom ก็มาเลือกตรงนี้แทนนะครับ comma แล้วกด top ตรงนี้ นะครับ เพื่อให้ แทนที่จะพิมพ์เข้าไปเลย เราให้มาอ่านจากสูตรตรงนี้เอา เวลาจะแก้ไขก็จะแก้ไขได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะลากลงมาอย่าลืมตัวนี้จะใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันเลื่อนลงมาด้วย เห็นไหมครับ ตัว top กับ bottom มันเลื่อนตามลงมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการล็อกเซลล์นะครับ ใครยังไม่เข้าใจเรื่องการล็อกเซลล์มันจะมีวิดีโอหนึ่งเรื่องการอ้างอิงใน Excel นะครับ สามารถไปดูตัวนั้นได้นะครับ ก็ กด F4 นะครับ กดครั้งแรกก็จะล็อกทั้ง row ทั้งคอลัมน์นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะล็อกที่ row เท่านั้นนะครับ โอเค ก็จะล็อกแค่หน้าตัวเลขนะครับ ไม่ได้ล็อกหน้าตัวเลขคอลัมน์4นะครับ พอ enter เข้าไปนะครับ ปุ๊บ กดออกมาก็ใช้ได้แล้ว ทีนี้ผมก็สามารถลากมาข้างๆได้เลย เพราะว่า เราไม่ได้ล็อก ตัวคอลัมน์ไว้นะครับ เวลาออกมาปุ๊บ ตัวนี้ก็ยัง ต้อง คำนวณแบบนี้อยู่นะครับ เดี๋ยว จะมีสูตรตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้สอน เดี๋ยวดูวิดีโอต่อๆไปละกันนะครับโอเค ตัวนี้ก็เป็นจำนวนเงินนะครับ ก็สามารถจำนวน ถ้าเกิดว่า เอ้ย เรามาเปลี่ยน condition แล้วว่า เอ้ย เราสั่งสูงสุดอาจจะเป็น 100 ชิ้นไปเลยนะครับ หรือว่า ราคาต่ำสุดเนี่ยเราอยากให้ลงมาเหลือ 11 เท่านั้นเองนะครับทีนี้ก็สามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ อย่าลืมว่ายิ่งเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะกิน performance เครื่องมากขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ระวังตรงนี้กันด้วยครับ ก็สำหรับวิดีโอตัว RAND กับ RANDBETWEEN นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ คิดว่า น่าจะพอหัดทำกันได้ และเอาไปประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็ใครชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามหรือว่า Subscribe ให้หน่อยละกันนะครับ ก็ยังจะมีวิดีโอสอน Excel เบื้องต้นแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันได้สำหรับวันนี้ ช่อง Channel gokoslp1 นะครับ ก็มีเท่านี้สวัสดีครับ